สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับ วันนี้ผมจะเล่นแบบหลุมวิ่งหินอ่อนใหญ่นะครับ นี่นะเกมเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมเข้า map เลยนะครับ เข้ามาใน map ได้แล้วนะครับนี่เราสามารถเลือกสีได้เราจะไปสีเอาสีส้ม นี่สีส้มอย่างนี้นะแล้วเราก็ต้องไปกดนี้ หนึ่งนะ กดตรงนี้ต่อ มันต้องมีอันนั้นนะ ผมกดไม่ได้ เฮ้ย ทำไมผมกดไม่ได้ แป๊บนึงนะ ผมงง เฮ้ย ทำไมไม่ได้เหมือนเพื่อนเขาอะ เราต้องเปลี่ยนแน่เลย เปลี่ยนเป็นอันนี้ ดีกว่า ต้องกดตรงนี้เหรอ น่าจะใช่ นี่นะครับ แล้วเราก็ลองกดตรงนี้แล้วเราก็จะไปได้ ที่ไหนผมขอลองไปแบบนี้อ๋อเราต้องโยนลูกบอล โถ เห็นเพื่อนด้วย เป็นสีน้ำเงิน ตามคนนี้ไป ตามคนนี้ไปไหนเราขอดูของคนนี้ ของคนนี้เขาก็ได้ เรื่องของคนนี้ไม่ได้ หรือว่ามันเป็นที่อะไรเหรอ อ๋อ ชื่อนี้เราต้องไปเซฟนะ แน่เลย ชื่อของคนนั้น แล้วชื่อของผมเซฟไม่ได้เหรอ ผมงง ไปสีอื่น สีนี้ก็ได้ สีนี้เป็นแบบนี้เลย ไป น่าจะเป็นเสียง ได้ ตายเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนแมปดีกว่า นะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอ้ย นี่ได้แล้วนะครับ แต่มันก็ต้อง รอ มันเป็นเสียง นิดหน่อยนะครับ เสียงดังนิดหน่อยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่เป็นเสียงดังนะ นี่ ผมจะเล่นแมป อะไรดี <laughs> อ๋อโอเค ผมจะเล่นแบบอย่ากดปุ่มแล้วก็เป็นเลขสีนะครับ อย่ากดปุ่มนะ ก็คือถ้าเรากดปุ่มมันน่าจะมีแบบหายนะแปลกๆมาแน่เลยนะรอแป๊บ นี่นะครับเราเข้ากินมาได้แล้ว อะไรนี่ ยังไม่ทันกดปุ่มเอาเพิ่งกดปุ่มซะแล้ว เป็นคนแรก อันนี้เหรอ เป็นคนแรกที่หาและกดปุ่ม หาปุ่ม ผมเจอแล้ว อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ย พบปุ่ม เพื่อนคนนี้พบปุ่ม กดปุ่มเลย กระโดดใน ซึก เย้ ผมรอด เพราะผมกระโดด อ้าว เพื่อนกดอีกแล้ว ยังไม่ได้พักเลย เฮ้ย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  กระโดดรัวๆแน่เลย เอา ตก ตายแบบรัวๆเพื่อนโอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ